สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ บริเวณที่อาจารย์ออด แต่งเสร็จแล้วนะครับตอนนี้อาจารย์ออดก็ล่วงดินขึ้นมา น่าจะล่วงขึ้นมาสุดนี่แหละแล้วก็จะ ขึ้นมาเกี่ยหลังนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกมุมหนึ่งนะครับ วันที่อาจารย์ออดเกี่ยเสร็จแล้ว โอ้ดินยุบยุบ ไปได้ไหม ดินลมดินลมพี่น้อง เดินให้ดูแบบสดๆเลยครับ นี่มาดูกันต่ออีกมุมนึงนะครับเนี่ย สวยงามครับพอแต่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างที่จะสำเร็จแล้ว กว้างมากนะครับสาลูกเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นมาดูข้างบนนะครับ โอ้สวยครับ รอยจานออดดึงแนว slope นี่ฝั่งนะครับเนี่ย บริเวณที่เกลี่ยเสร็จแล้วนะครับ ใครไม่ได้ดู ช็อตนี่เสียใจนะครับเนี่ย ช็อตที่ ใกล้จะเป็นความจริงนี่ครับเนี่ย ช็อตที่จะเป็นความจริงนะครับ ใครไม่ได้ดู เสียใจนะครับ นี่ผมพาอ้อมมาอีกมุมหนึ่งนะครับ อาจารย์วัดรับผิดชอบโซนนี้นะครับนู่นตั้งแต่มุมสระนู่นมาแล้วครับ ถอยหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาถึงตรงนี้แล้วครับ ก็ถือว่าไม่มีจุกจิกนะครับรถคันนี้ไม่งอแงนะครับ ทำงานได้จนสำเร็จนะครับ ทำงานได้สวยงามครับ เป็นหน้าเป็นตาให้ทีมงานได้เลยครับเนี่ย สองอาจารย์นะครับอาจารย์ออดกับอาจารย์นุนะครับเนี่ยโอ้ เป็นหน้าเป็นตาให้กับทีมงานได้เลยครับ ไม่มีผิดหวังครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์ออดกับอาจารย์นุด้วยนะครับเนี่ยงานจะเสร็จแล้วครับพี่น้อง ตากแบบอุ้มๆเลยครับ เจ้ามาร์คทูร้อยนะครับเนี่ย ตากอุ้มๆเลย เล็กแต่ตัวนะครับแต่ใจใหญ่นะครับเนี่ย ทำงานหลวงใหญ่ๆได้สบายเลยครับ ลวงไปเรื่อยๆครับ เกือบจะสุดแล้วนะ เกือบจะสุดแล้วจะถึงฝั่งฝันแล้ว โอ้ ตอนเราอุ้มสะใจเลยครับ มีแต่อุ้มใหญ่ๆเลย ปลายท่อเลยนะครับเป็นปลายท่อ <laughs> เดี๋ยวจานออดตักไปกันสุดนั่นก็ จะขึ้นมาเกี่ยหลังนะครับเนี่ย เกี่ยหลังก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในดิน แห้งๆแบบนี้ ไกลแล้วครับไกลแล้ว เรามาลุ้นช่วยกันนะครับพี่น้อง อ้าวรถชายใหญ่ทำไมหัวปักแบบนั้น เจ้า SK 140หัวปักครับ โอ้จม อยู่ไกลโพดครับเนี่ย กี่หัวปักเลย <laughs> ตูดโด่งเลยเมื่อกี้เลย อยู่ไกลอยู่ไกลโพดเลยไปเห็น ดินยุบครับ ดินตรงนั้นเปียกมันยุบพายุบเมื่อกี้เนี่ย จารย์อ๊อดเกาขาไงเสมอแล้วครับ เศษกระจก ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ